สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูแก้ไขก๊อกมันรั่วเนี่ย อันนี้ขันแล้วนะเนี่ย ขันออกแล้วใช้กุญแจขันออกแล้ว แต่ทีนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้อง มันมืดมืดมัวมัวไงมันไม่ชัดเลย เนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม มันรั่วจากตรงนี้ แต่ทีเนี้ย ตอนนี้มันดึกแล้วกลางคืน เนี่ยปิดไฟก็มืดเลยนะท่านผู้ชม มันมืดร้านค้าเขาปิด ทีเนี้ยเราก็จะใช้ของที่ ใช้ได้ภายในบ้านเราโดยที่ไม่ต้องไปซื้อของ ทีเนี้ยในบ้านลูกค้าก็จะมีวาล์ว ตัวนี้จะใช้กับชักโครกหรือใช้กับอ่างล้างหน้าอ่างซิงค์อ่างล้างจานพวกเนี้ย คอยคุม เราก็จะมาใส่ตัวนี้ก่อน คุมไว้แล้วก็ใส่ซอกก๊อกอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องซื้อครับเพราะเรามีวาล์วของดีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว วันนี้ก็จะพามาแก้ไข ก๊อกน้ำรั่วโดยที่ไม่ต้องซื้อสักบาทเอาของเก่าในบ้านเรามาใช้มาท่านผู้ชมมาดูกัน แต่ตอนนี้เราจะไม่ปิดน้ำนะ ท่านผู้ชม น้ำมันอาจจะไหลพุ่งแรงหน่อยเพราะว่า มันมาจากปั๊ม มาจากปั๊มน้ำ เราก็จะ ปล่อยน้ำทิ้ง นี่เลยถอดออกเลย เนี่ยก๊อกเก่าออกมาแล้ว เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เนี่ยเราจะปิดวาล์วเลย เนี่ย แล้วเราจะใส่ก๊อกตัวเดิมเข้าไป เราเอาวาล์วตัวนี้มาช่วยปิดแทนก๊อกน้ำที่มันไม่อยู่ แค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยาก ง่ายๆใช้ของในบ้าน ของที่มีใช้ในบ้าน เนี่ย แค่นี้เอง ใช้กุญแจแป๊บขันนิดนึง กุญแจแป๊บมันจะตัวใหญ่ไปหน่อย เพราะว่ายามค่ำคืนนี้มันฉุกละหุกมันกระทันหัน แล้วก็ก๊อกตัวเนี้ย ขันเข้าไป แค่นี้จบ เปิด ปิด ปิดไม่อยู่ เห็นไหม ยังไหลอยู่ แล้วก็ปิดตัวนี้เลย แค่นี้จบ ง่ายๆครับท่านผู้ชมสำหรับการแก้ไขก๊อกน้ำยามค่ำคืนยามวิกาล ร้านค้าปิดแล้วนะไปหาซื้อไม่ได้ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้ว เราก็จะแก้ไขแบบนี้ ถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะมากมายแล้วก็เอานี้ใช้ตลอดไปก็ได้ ก๊อกตัวนี้แล้วก็เอาไว้อย่างนี้แล้วก็ปิดกาวตัวนี้เอา อันนี้ก็อย่างดีนะท่านผู้ชมยี่ห้อดีด้วย ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อยี่ห้อมันจะเป็นโฆษณาให้เขาแต่ เป็นยี่ห้อดีครับ ทนทานเป็นทองเหลืองทั้งตัว ไม่มีผสม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นำมาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับดีไม่ดีก็อยู่ที่การใช้งานและการบำรุงรักษาและการ ใช้งานของเราแต่ละคนแต่ละที่ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ